สวัสดีค่ะพี่น้องพวกคนช่องแก้มสกาวเดือนระเบิด OFFiCIAL ค่ะมากวนเขาอีกแล้วมากวนเขาอีกแล้ว นั่นกวนเขากวนผู้นั้นกวนผู้นี้
อ้าวแม่บ่เคยได้ลาบบ่
เขิน เขาบ่ได้บอกว่าไง
เอาคือบ่ใส่
โอ้ยเขาใส่ข้าวเดียวเขาไม่ได้ใส่โดนดอกหนู ฮะ นี่แหม่มันอยู่น้ำกันแหม่เป็นหยังจังว่านางปอกกินหนีวันเถาะ เออ เขาใส่แป๊บเดียวค่ะลูก
คนหนีบ่ล่ะ
เขาไม่ได้ใส่โดนฮะ
เอาคนหนีบ่ล่ะ
ว่าในนี้แต่ว่าเขาเจ้าก็เมื่อยแต่เมื่อกลางเว้นพุ่นล่ะ
เขาเต้ยล่ายามใดเนี่ย
บ่เกินเที่ยงครึ่งนี่ละจังน้อยนี่ละ ให้มันเหลืออยู่ประมาณ ให้มันเหลืออยู่โอให้มันเหลืออยู่ประมาณ40นาที40ถึง45นาที ก็ยิ้ม <laughs> เบิ่งมันไปขุบเอาอีหยัง
ไปเล่นบ้านลาบ่
ตอดกินติเนาะ
ไปเล่นบ้านลาบ่
มื้อใด
นี่ล่ะ
โอ้ไกลว่ะ มินบุรีพุ่นเด้หนู มินบุรีพุ่นเด้ สาว ไอเบียร์บ่มาบ่ม่วนเลยว่ะ
เอาพี่เบลไปใส่
ลงอั่นเสาเอกเสาโทเฮียนเด้
ที่บ้านล่ะบ่มาคือกัน
แม่น นำกันเด้เจ้าของเฮียนเจ้าของเฮียน อุ๊ย มาคือขนไก่พ่อเอกเจ้าแท้
มันดำบ่ล่ะ
บ่แม่น มันเป็นจังหางจิงหิง มันคือ ขนดากเป็ดตกน้ำ ม่วน ม่วนตัว เพิ่นมีเวลาหลาย
จักโมงแล้ว
4 ทุ่ม 55 นาที 22:55 นาทีเอ้าเลขเดียวกัน
มาย่ำใด
ไม่หยังสาว
บ่กินแต่ย่ำนอน มาย่ำใดกินย่ำนั้น
เอาก็นิ่งเป็นหลับขยับเป็นโกนโอ้คันเอานาเป็นกิน
อนาเซียน เตยฉากเครื่องนี่จบไหม
เจอฉากเครื่อง ฉากหน้าก็ว่าแน่
ฉากสีหอนนี่เครื่องนึง
ฉาก7อ๋อไอฉากผ้ามานี่ออก โอ้ยฉากผ้ามานี่ข้าวเดียวน่าจะเตยออกเตยเข้าจบฉากอยู่ละ เพราะว่ามัน เหลืออีกตั้งหลายนาที มันเหลืออีกตั้ง20นาทีเนี่ย
20 นาทีกะสาอันหาเพลงหกเพลงเท่านั้นแล้ว
ก็เมียนก็นี่เขาจะเอาออกไปแค่3คน เออคนละเพลง3เพลง5เพลง6เพลงพอดี สัตว์ก็บอกข้าวเดียว ง่วงวันเถาะ ง่วงบ่วันเถาะ บ่เสีย ตอนแต่งหน้า <laughs> ไม่ใช่กวงว่าแบดเบิร์ดไปละ แบดเบิร์ดสิโอ้ยมันก็ฮ้อนก็เอาให้เนาะ พวกแม่ว่าได้แต่งหน้าเหี่ยออกเหี่ยแตกเหี่ยแตน เบิ่ง มันใส่ถุงน่องบ่ถูกลาย
<laughs> ซูมใส่เลย
โอ้ยนี่ก็จอยคักจอยแน่
ใส่ล่ะ
มีใส่บ่เลย
<laughs> ถามเบิ่งติล่ะ ถามเบิ่งหญิง
มีใส่บ่
เออ
ใส่บ่
มีใส่บ่ พอจะว่าจ้อยคักจ้อยแหน่ปะนะ
ยังว่า สิแบ่งก็พอชีตาอยู่ พ่อมา
แบ่งเอาจักเครื่องแน่บอกแบ่งเอาจักเครื่อง
แบ่งให้หนู
เออ แบ่งให้ลูกดู
พ่อชิตา พ่อชิตาดูแล้วใส่แล้วไปนี่
เนี่ย เอาแตะมองนี่กับพ่อนี่ พุ่งนี่
ยังว่าเอาแต่มองเดียวนี่พ่อเลย
เออ อีหลี
น้ำหนักขึ้นเลย
อีหลี
คันเอาไปได้จะไปเสริมตรงไหนเอา
เอาไปเสริมนมกับดาก
นี่แล้วเนาะเสริม
กลัวแล้ววะ
<laughs> เอาก็นั่นแล้ว ตรงที่ผู้หญิงเขาต้องการเนาะ
โอ้ย
บ่ได้ว่าอันนี้เพื่อผู้ชายเด้เพื่อตัวเองดูดีแหม
เสริมน้ำกระดาษคุณแล้วเนาะแม่
เพื่อให้ตัวเองดูดีเนาะ
ใช่
ความปรารถนารัก โอเคบ่ โอเค ขนาดดีๆก็นั่นแน่
กินแน่เขา
เออ
กินแน่เขายังกินแต่เหล่าไหน
ว้าย
น้องว่าแล้ววันนี้ เดี๋ยวพูดเดี๋ยวคนอื่นมันจะรู้
เออ
นั่นก็ไหน
แย่เป็นบางมือ โอ้สิไปใหญ่ไปสิไปใส่น้อยยาย
เมื่อกี้หนูนั่งมานั่งเล่นซื่อ
เออสิไปถือค้อนกับต้าหมากไปใส่ก็ว่า
บ่ได้ว่าอีหยังเลยเอ้ย
ฮะ
มานั่งเล่นซื่อๆว่าซั่นบ่ทันมีไผว่าอีหยังเราอยู่
เอาก็ตอบก่อนแม่จะได้ก็ต้องถามอ่ะ แม่นบ่เอาเออจะได้ก็ต้องถามอยู่ดี
บ่ถาม บ่ถามเพราะว่าสิถามเป็นหยังในเมื่อรู้ว่าอยู่นี่ก็ย่างมัน
เอาติเอาก็อยากตอบ อยากตอบแหม
กิน กินก็บ่ได้กินยากินแต่เขา
ห่วย
กินแต่เขากินอยู่ยังกินแล้วมันก็ ครูคะ มันก็ขึ้นแล้วมันก็ลงอีก
เอาคู่ขาบัด
ครูกาย ครูกายได้ลาตอนไหน
จบฉากไหนจบฉาก7ฉาก 8
แม่นไผใส่หัวแม่
โอ้ยแม่ใส่ข้าวเดียวล่ำก่อนวันนี้คือเตยลาเลย
พอที่ลำละ
อ้าวไม่ต้องลำลา อ่ะทายตัวเองให้แน่ <laughs> ไม่ต้องลำลาทายตัวเองให้แน่สิใส่สุด <laughs> อะค่ะมาแล้วค่ะพี่น้องเข้าจอเข้าใจค่ะให้รางวัลน้ำใจก็ได้เด้อพี่น้อง ให้ของขวัญบันไดโอ้ยบ่แม่นนั่นให้ของขวัญของขวัญ
พ่อจะตาพ่อให้มาไล่หลานเลย
เออ
ให้หลานแนมพันหนึ่งน่ะ
เออนั่น
อย่าช่วยให้ตะก้อนอื่นหลาย
เออ
มาเทื่อนผู้สาวขอโจกให้เขาไปฝึกฝึก
นั่นเห็นบ่
ของเต็งที่ว่าสัน
เห็นบ่ตัวแทนหมู่บ้านตัวแทนข่อยพร้อม
ขอแน่ก็บ่ได้อาชิตาขอบคุณพ่ออาชิตาเบิดคืนนั่นแหละ
เออเออผู้อื่นเขาขอบคุณเนาะ
ชิตาคนใดก็ขอบคุณพี่ชิตาค่ะ
บัดตัวเองไม่ได้ขอบคุณสักทีเนาะล่ะแม่กับลูกคู่นี้ไม่ได้ขอบคุณเลย
เคยได้หยังดอก
ยายยิ้มยายยิ้ม ยายยิ้ม ยายยิ้มจะกินมะม่วงมากินกินให้มันหมดนี่สิบ่ได้หิวใส่รถ
กินในเด้อเขาอย่ากินเหล้าหลายเด้อ
กูบังคับให้กินพัดว่ามื้อนั้นอันถุงบักใหญ่กินเบิดแหมเอาจนบ่พอกันกิน
ว่าเรื่อยเมื่อ อันว่าบ่มีใส่
เมื่อไหร่เมื่อพ่อเอกมา
ยางมากกว่า
เออ กะถุงนั่นล่ะถุงใหญ่ๆนั่นเลาให้ข้อยเบิดเดะนั่น
นี่ มาที่ตาแบ่งใส่มาให้เราละแม่
อยู่บ้านบ่มีน้ำตาลอย่างใส่
มีเป็นหยัง
จะหาประวัติเกี่ยมเนี่ย มันบ่มีแนวตัดเก็บ
ใส่แต่ว่าบ่ใส่น้ำตาล
โอ้ยบ่มีแนวตัดเก็บ
มันเค็มแรงบ่ มันเค็มแรงติ
เอามาพริกเกลือกันพริกเกลือนี่ไหม
มันจังได
กับพริกเกลืออีหลี
ไอ้
ก็ให้อีพดไปเอาน้ำตาลใส่มันใส่น้ำตาลแบบใดบุบ่รู้คือกัน
เกี่ยวรถมาเองแต่ว่า บ่ไหวขับรถบ่ไหวดอก สงสัยสิได้สู้รถว่ะ มันบ่ไหวแล้ว มันบ่มีน้ำตาลเลย มันขับรถ เข้ม
มีแต่ว่ามันเป็นน้ำตาลน้อยมันใส่น้อยๆนะมั้ง
จอยโพดหนามันแบบแหลม
อ้ายใส่เกลือกับ
ยังมาน่ะ
อันนั้นมา
ว่าคันว่าค่ะมีหมู่ไปนำ นอบ่งามคือหลา คือว่าล่ะหมู่กัน
โอ๊ยฮะ
มีน้ำมีนวลเลย
ก็บ่งามคือหล้าติ
เราเที่ยว บ่มีคนขับรถแข่งซ้ำนี่เลย
<laughs> อุ๊ย เดี๋ยวเว้าเรื่องเดียวกันบ่เกาะ
คือรถก็คือนอนเด้อ
เออๆๆ
สิคือหลาล่ะขึ้นรถก็นอนเลย
<laughs>
นี่ล่ะขึ้นรถบ้านนี่ล่ะ
มันสิได้นอนจั่งใดขับรถ
ขับรถมาเที่ยวเนาะแม่เนาะ
มันใช้แรงงานคนจ่อย
ไทยสวยๆไทยสวย
นี่ล่ะมันก็เลยจอยไปหนา
เออมันบ่ได้หลับบ่ได้นอนเห็นบ่แม่
เอาเขาให้ขับรถให้เหรอ ขับรถเหรอ ขับเอง
บ่ กูเห็นแต่มันขับเองอะ
ว้าย
เห็นลงรถมากูเห็นแต่อีจ่อยๆย่างลงรถ มื้อใดก็ได้
โอ้ยคนมันเก่งเนาะแม่
อิหยังเกาะ
เก่งเก่งมันเก่งเก่งนี่
เออ อะสู้เอาล่ะ มันมีแท้ล่ะมื้อหน้า
ตัวที่ได้นอนเกือบเที่ยง
ฮะ
แต่ละมื้อ
พอปานกันล่ะแต่ว่าแม่ไปฮอดหม้องฟ้าวนอนเลยเดะ
ไอ
เออ
อันนี้ตัวที่ได้นอนต้องอาบน้ำต้องเล่นโทรศัพท์ก่อน
โอ๊ยแม่นแล้วตัวเองเล่นฟังเล่นโทรศัพท์แหมสูบ่ฟังแล้วว่าแต่ฮอดแล้ว
มันก็ฟัง
ว่าแต่เสียบชาร์จแบตไว้ได้ตายแลดเลย
ก็เบิ่งเขาบ่ได้เล่นเลยแหม บ่ได้จับโทรศัพท์เลยสองมื้อนั้น ลงจากมาก็นอนบ่ได้จับ
ไปเล่นแหน่บ่เล่นแหน่ไปพอปานนั้นแหล้ว อันนี้ก็โพสต์ก็อันนี้เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังไปซั้นแหล้ว
อ้วนเด้คนกำลังอ้วน
ปาก
ร้อนพอดีเนาะ
เต้ยลานะคะพี่น้อง
ไปเตยล่าก็เนื้อหรือหนังแหม
โอ๊ยพากันใส่ชุดแล้วนี่หว่า เดี๋ยวแม่บ่ทันได้ใส่
เบิ่งเขามีแต่กระดูกว่ะนี่ มันมีเนื้อมีหนัง
โอ๊ยมึงพู้น มันแขนอันตัน
เบิ่งปัดจับพี่มีแต่กระดูก
เออตัวเองมีแต่โครงแหมสู
บ่ได้พี่เจ้าของ
พี่มีแต่ฟองน้ำแม่นบ่นี่ มีแต่ฟอง
แม่จะว่านี่ทางพ้องน้ำพัก
เอาดีๆ เออ อีหลีฟองน้ำสามชั้นพู้นเห็นบ่พี่ จักจะมาแนวใดดอก เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เออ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  เอาอันศอกแหลมๆแหมเหน็กแห้งๆแหม หลุดเข้าไปในบก
นี่มาจะไปไหน หยุดเลย
เลาะ สาวคำเลาะบ่ฮู้จักบ่ ไปเลาะไปเรื่อยๆ
ปาดก็เรียกปาดไส้ดีเลย
ไปหาหม่นผ่าเขาไปตัวเทียบไหลบ่กุยติ แฮ่งเหม็นเหี้ย
ขอเตยจากเพลงอีกจ้ะ
ฮะ
ขอเตยจากเพลง
นี่เด้ไฟหลอกกระเทย แล้วก็เพลงไหนอีก จบฉากนี้ใช่ไหมจบฉากนี้
ประมาณ
อีกเพลงเต็มสามนี่เล่นเต็ม
พูดแล้วเว้ากันคราวหนึ่ง แม่นเขาเจ้าเว้าคราวเดียวแล้วก็เตยอีก3เพลง
อันนี้ก็อีกเพลงหนึ่ง
แม่นอีกเพลงหนึ่ง
ไม่ใช่หัวทำแม่
มึงเมื่อไหร่ค่ะคนใส่หัว โอเคคันเอาปิดคลิป สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยหน้าแม่สู่ <laughs> บ่คืออึ่งอยู่ในอันนี้แท้ <laughs>